อันนี้เหรอวะ กิจกรรมใหม่อ่ะ ชิปวอล์กลอง ต้องลองไปนี่หาดู ล่องเรือหา นี่วะ ชิปวอล์ก ชิปวอล์ก ใหญ่ไปมอง มองไม่เห็น ตรงนี้เหรอ นี่ปะ What the fuck ไม่น่าใช่ นี่แล้วอ่ะ มันดูยังไงวะ มันดูยังไงพี่ชาย อันนี้ โอ เคเออ อันนี้เกาะใหม่ เปลี่ยนเรือเรือเมื่อเช้า เปลี่ยนเรือนะครับพี่ชาย อ่าเรือเรือเรือของสปีชี ห้าร้อยแปดสิบ ลำนี้นะ ไม่ช้า โอ้ ไม่เลยติดเรือเก่า เรือใครไม่รู้จอดขวาง โอ้จม โอ้โอ้โอ้ อะไร บ้าเอ้ย ไม่มีอะไร อืมอะไรวะ ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ มีอะไรวะ ขอส่องหน่อยสิ เฮ้ย กล่องสมบัติไม่ใช่ เจี๊ย โอ้โอ้กดยาก ทองพันหนึ่ง แม่งเอ้ย ทองพันหนึ่ง ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก หาตั้งนานไอเวร ทองพันเดียว <laughs> จบสิ้นละชีวิต เจอกัน แม่งเอ้ย เสียเวลาชิบเป่งเลย